คืนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล สวัสดีค่ะฉันชื่อน้ำหวานอายุ 32 ปีฉันเป็นแม่บ้านและภรรยาของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์คเราอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆที่จังหวัดเชียงใหม่ชีวิตของฉันดูเหมือนจะสงบสุขแต่แล้วคืนหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป คืนวันศุกร์นั้นฉันนอนหงายนอนมองลวดลายของแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนของเราความคิดมากมายวิ่งวนอยู่ในหัวฉันรู้สึกโดดเดี่ยวและว้าเหว่เพราะสามีของฉันต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเป็นเวลา2 เดือนแล้วและฉันก็ไม่ได้เจอเขามา3 สัปดาห์แล้ว ความเงียบสงัดของบ้านถูกทำลายเมื่อเสียงประตูเบาๆดังขึ้นอย่างไม่คาดคิดฉันลืมตาขึ้นเล็กน้อยและเห็นเงาของใครคนหนึ่งยืนอยู่ในประตูนั่นคือต้นกล้าลูกชายของฉันอายุ 19 ปีเขายืนอึดอัดในชุดเสื้อยืดสีเทากับกางเกงขาสั้นผมที่ยุ่งเหยิงและท่าทางสับสนทำให้ฉันใจหาย แม่เสียงเขาเบาอย่างไม่มั่นใจ ฉันลุกนั่งบนเตียงพร้อมส่งสายตาอบอุ่นไปหาเขาเป็นอะไรหรือเปล่าลูกฉันถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ต้นกล้าไม่ได้ตอบทันทีเขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้ามาในห้องอย่างช้าๆเท้าเปล่าของเขาสัมผัสกับพรมหนานุ่มเสียงก้าวเท้าของเขาทำให้บรรยากาศในห้องดูหนักอึ้งขึ้น ผมนอนไม่หลับครับแม่เขาพูดเสียงแผ่ว ฉันมองนาฬิกาที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียงมันเป็นเวลา 2:14 น.แล้วต้นกล้าไม่ใช่คนที่จะมารบกวนฉันตอนกลางคืนถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญฉันรู้สึกแปลกใจในอกเล็กน้อยแล้วชักชวนให้เขานั่งข้างๆฉันบนเตียง มีอะไรหรือเปล่าลูกฉันถามอย่างใจเย็น ต้นกล้านั่งลงบนขอบเตียงหลังตรงมือทั้งสองประสานกันแน่นบนตักเขามองต่ำไม่สบตาฉันรู้สึกถึงความเครียดที่แผ่ออกมาจากตัวเขาอย่างชัดเจน แม่ผมมีเรื่องจะบอกเขากล่าวเสียงสั่น ฉันโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยพยายามปรับเสียงให้มั่นคงอะไรเหรอลูกบอกแม่มาได้เลยนะ ต้นกล้าหายใจเข้าลึกพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดมันเกี่ยวกับความรู้สึกของผมครับแม่ผมรู้สึกแปลกๆรู้สึกว่าผมเปลี่ยนไปและผมไม่รู้จะทำยังไง ฉันรู้สึกใจสั่นอย่างประหลาดแปลกยังไงคะลูก ต้นกล้ามองขึ้นมาที่ฉันดวงตาเขาสื่อสารอะไรบางอย่างที่ฉันไม่เคยได้เห็นมาก่อนมันเกี่ยวกับใครบางคนครับแม่คนที่ผมคิดถึงตลอดเวลาและคนที่แม่ไม่คาดคิดว่าจะเป็น ฉันรู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดหนึ่งคิดไปว่าอาจจะเป็นเพื่อนสาวที่โรงเรียนหรือความรักแรกที่เขายังไม่กล้าบอกใคร แล้วใครล่ะคะฉันถามพร้อมยิ้มให้กำลังใจ ต้นกล้าส่ายหัวไม่ใช่คนที่โรงเรียนครับ ฉันเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในใจลูกบอกแม่ได้นะเราจะช่วยกันหาทางออก ต้นกล้าหายใจลึกอีกครั้งก่อนจะพูดด้วยเสียงสั่นเครือแม่คนที่ผมรักคือแม่เองครับแม่คนเดียวตลอดมา คำพูดนั้นเหมือนแผ่นดินไหวที่เขย่าจิตใจฉันจนแทบหยุดหายใจฉันไม่รู้จะพูดอะไรได้ทันที มันทั้งน่าตกใจและทำให้ใจสั่นไหวในเวลาเดียวกัน ต้นกล้าหยิบผมขึ้นมากอดหัวตัวเองเดินไปเดินมาในห้องเหมือนสัตว์ที่ถูกขังพยายามปลดปล่อยความรู้สึกที่เก็บไว้ในใจผมรู้ว่ามันฟังดูผิดแต่ผมควบคุมมันไม่ได้พยายามปฏิเสธมานานแล้วแต่ความรู้สึกนี้มันอยู่กับผมเสมอ ฉันมองเขาตรงๆหัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงของมันลูกนี่มันเรื่องใหญ่ลูกอย่าพูดแบบนั้นได้ไหม ต้นกล้าเสียงแตกผมรู้ว่ามันไม่สมควรแต่ผมรักแม่จริงๆผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนมันไม่ใช่แค่ความชอบธรรมดามันลึกซึ้งกว่านั้นมาก น้ำตาคลอเบ้าตาฉันกำลังพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาพูดลูกชายคนเดียวที่ฉันเลี้ยงดูมาด้วยรักแท้กำลังบอกความรู้สึกที่ฉันไม่เคยคาดคิด ในตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอย่างเบามากฉันหันไปมองด้วยความรู้สึกเก้อเขิน ใครน่าฉันเรียกเสียงสั่น ประตูเปิดออกเล็กน้อยและมาร์คสามีของฉันเดินเข้ามาในห้องเขาดูเหนื่อยล้าจากการเดินทางแต่สายตาของเขากลับเย็นชาอย่างประหลาด ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมเขาถาม ฉันรีบตอบว่าข้าเราแค่คุยกันนิดหน่อย ต้นกล้าเกาหัวอย่างอายแล้วลุกขึ้นเดินออกไปผมไปนอนก่อนนะครับแม่พ่อราตรีสวัสดิ์ครับ มาร์คไม่ดูเหมือนจะสังเกตเห็นบรรยากาศตึงเครียดนั้นเขาพูดเพียงแค่ราตรีสวัสดิ์ลูกแล้วหันมามองฉันอย่างลึกซึ้ง หลังจากประตูปิดลงความเงียบที่หนักอึ้งก็ปกคลุมไปทั่วห้องมาร์คและฉันไม่รู้จะเริ่มต้นพูดอะไรอย่างไรดีฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปและสิ่งนี้มันทำให้ทุกอย่างรู้สึกผิดไปหมด เขานั่งลงที่ขอบเตียงมองหน้าฉันด้วยความเป็นห่วงน้ำหวานเกิดอะไรขึ้นเหรอฉันเห็นว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง ฉันไม่รู้จะตอบยังไงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าเราอยู่กันคนละโลกฉันอยู่ที่นี่แต่ไม่รู้สึกเหมือนตัวเองอีกแล้ว สายตาของเขาอ่อนลงแต่ฉันเห็นแววไม่พอใจเล็กๆหมายความว่าไงเราไม่โอเคเหรอ เราไม่โอเคค่ะฉันตอบเสียงแผ่วฉันไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะซ่อมมันยังไง เขาวางมือเบาๆบนไหล่ฉันเราจะผ่านมันไปด้วยกันแค่ให้เวลานะ แต่ฉันไม่แน่ใจเลยว่าเวลาจะช่วยอะไรได้บ้างคืนวันนั้นจบลงด้วยความรู้สึกหนักอึ้งของความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน คืนวันศุกร์นั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของฉันอย่างชัดเจน แม้ว่าความรู้สึกสับสนและหนักอึ้งจะยังคงวงเวียนในใจฉันชื่อน้ำหวานอายุ32ปีอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กับสามีของฉันมาร์คและลูกชายวัย19ปีต้นกล้าคืนวันที่ต้นกล้าบอกความในใจนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของฉัน หลังจากต้นกล้าเดินออกไปจากห้องไปแล้วฉันนั่งอยู่บนเตียงท่ามกลางความเงียบที่หนาทึบของบ้านความคิดฉันวุ่นวายไปหมดฉันพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่ลูกชายพูดออกมามันเหมือนมีพายุใหญ่พัดผ่านใจฉันอย่างแรงจนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ มาร์กยังนั่งอยู่ข้างๆฉันเขาพยายามพูดคุยด้วยความอ่อนโยนแต่สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความกังวลและเหนื่อยล้าน้ำหวานเราต้องหาทางแก้ไขนะเขาพูดเรายังมีครอบครัวและเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน แต่ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในความมืดที่ไม่มีวันสว่างความรู้สึกผิดความสับสนและความอ้างว้างกดทับหัวใจอย่างแรงฉันไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนหรือจะบอกเขาได้อย่างไรว่าฉันก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองคือใครในตอนนี้ คืนถัดมาฉันพยายามที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับมาร์กอีกครั้งแต่เหมือนมีกำแพงหนาในใจที่กั้นเราไว้เขาพยายามพูดคุยและแสดงความรักแต่ฉันก็ยังรู้สึกห่างเหินและไม่สบายใจในขณะเดียวกันต้นกล้าก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเขาหลีกเลี่ยงสายตาฉันและเวลาที่เขามองมาก็เต็มไปด้วยความเศร้าและความกังวลที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้เต็มที่ วันหนึ่งตอนเย็นมาร์คต้องทำงานจนดึกฉันอยู่บ้านกับต้นกล้าหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จฉันไปนั่งในห้องของตัวเองแต่ก็ได้ยินเสียงเขาเดินไปเดินมาในห้องของเขาเสียงเท้าเปล่ากระทบพื้นไม้ดังก้องไปทั่วบ้านฉันนั่งฟังด้วยความรู้สึกหนักใจความคิดของฉันย้อนกลับไปยังบทสนทนาที่เรามีในคืนก่อนหน้าฉันอยากจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นสำหรับต้นกล้าแต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้สึกสับสนจนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน สุดท้ายฉันตัดสินใจที่จะไปหาเขาฉันยืนอยู่หน้าประตูห้องของต้นกล้าหัวใจเต้นแรงและมือสั่นเทาฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีถ้าเขาอยากจะคุยกับฉันฉันจึงเคาะประตูเบาๆต้นกล้าแม่ขอเข้ามาได้ไหมคะ หลังจากนั้นก็มีเสียงตอบกลับมาได้ครับแม่ทุกอย่างโอเค ฉันเปิดประตูช้าๆและเห็นเขานั่งอยู่บนขอบเตียงหันหน้าลงมองพื้นดวงตาของเขาไม่กล้าสบตาฉันความเงียบในห้องนั้นหนาทึบจนแทบจะจับต้องได้ เป็นยังไงบ้างลูกฉันถามด้วยเสียงนุ่มนวลพยายามให้บรรยากาศดูผ่อนคลายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้นกล้าส่ายหัวไม่รู้เหมือนกันครับแม่ผมแค่พยายามจะเข้าใจทุกอย่างทำไมทุกอย่างถึงแย่แบบนี้ ฉันนั่งลงข้างๆเขาหัวใจฉันเจ็บปวดเมื่อเห็นความสับสนในดวงตาเขาแม่ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะเรากำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่แม่เชื่อว่าเราจะหาทางออกไปด้วยกัน ต้นกล้ายังคงก้มหน้าผมแค่อยากให้แม่มีความสุขครับผมไม่อยากเห็นแม่ทุกข์ใจแบบนี้ คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางใจฉันโอบกอดเขาไว้แน่นแม่ก็อยากมีความสุขนะลูกแต่บางครั้งแม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เรานั่งกอดกันอย่างนั้นในความเงียบความรู้สึกที่อัดอั้นในใจเริ่มคลายลงเล็กน้อยแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนฉันรู้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนและเจ็บปวดกว่าที่ฉันเคยคาดคิดมาก่อนคืนหนึ่งซึ่งควรจะเป็นคืนสงบกลับกลายเป็นคืนที่เปิดเผยความลับและความจริงอันหน่วงหนักที่ฉันไม่สามารถหลีกหนีได้ แต่ในใจลึกๆฉันก็ยังหวังว่าจะมีทางออกถึงแม้จะยังไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ตาม คืนวันนั้นยังคงวงเวียนในความทรงจำของฉันอย่างไม่จางหายฉันน้ำหวานอายุ 32 ปีผู้หญิงที่เคยคิดว่าชีวิตของเธอเรียบง่ายและสงบสุขในบ้านหลังเล็กที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องซับซ้อนและเต็มไปด้วยความสับสนที่ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลังจากบทสนทนากับต้นกล้าในคืนนั้นฉันรู้สึกเหมือนโลกของฉันถูกสั่นคลอนอย่างแรงและความสัมพันธ์ระหว่างเราก็เปลี่ยนไปอย่างไม่อาจหวนกลับความเงียบที่แต่ก่อนเคยเป็นความสงบกลับกลายเป็นความตึงเครียดที่แผ่ออกไปทั่วทั้งบ้านมาร์คสามีของฉันยังคงทำงานหนักเหมือนเดิม แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความไม่แน่ใจในบางสิ่งบางอย่างที่ฉันเองก็ไม่อาจเข้าใจได้ ฉันพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์กับเขาให้ดีขึ้นพยายามพูดคุยและใกล้ชิดแต่เหมือนจะมีช่องว่างบางอย่างที่กั้นกลางระหว่างเราทุกครั้งที่ฉันมองไปที่เขาฉันพบว่าความรักและความผูกพันที่เคยมีเริ่มเลือนลางลงอย่างช้าๆในวันหนึ่งที่มาร์คต้องไปทำงานดึกต้นกล้าและฉันอยู่บ้านกันสองคนฉันนั่งอยู่ในห้องครัวจิบชาร้อนๆพลางมองออกไปนอกหน้าต่างที่สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างช้าๆเสียงฝนกระทบกระจกเหมือนสะท้อนความว้าวุ่นในใจของฉันอย่างชัดเจน ต้นกล้าเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางเหนื่อยล้าเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงขาสั้นที่เขาใส่อยู่ดูเรียบง่ายแต่กลับทำให้ฉันรู้สึกถึงความเปราะบางบางอย่างในตัวเขาแม่ครับเขาพูดเสียงแผ่วแม่เป็นยังไงบ้างครับดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ในใจ ฉันยิ้มบางๆพร้อมพยักหน้าแม่ก็แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะลูกแม่แค่คิดมากไปหน่อย เขานั่งลงตรงข้ามฉันดวงตาของเขามองฉันอย่างจริงจังแม่สมควรมีความสุขนะครับมากกว่าที่แม่คิด คำพูดของเขาทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอย่างไม่คาดคิดความอบอุ่นแทรกซึมเข้ามาในอกแต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกผิดและสับสนที่ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้ ขอบคุณนะลูกฉันตอบเสียงแผ่วแม่ก็อยากให้ทุกอย่างดีขึ้นเหมือนกัน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆความตึงเครียดในบ้านยังคงอยู่แม้จะมีความพยายามจากฉันและมาร์คที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้แต่บางอย่างก็ค่อยๆเลือนหายไปในความมืดของความไม่แน่นอน คืนหนึ่งเมื่อมาร์คกลับมาจากการเดินทางเขากลับมาพร้อมกับใบหน้าที่เหนื่อยล้าและดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนเขานั่งลงข้างๆฉันบนเตียงพร้อมกับเสียงถอนหายใจลึกๆน้ำหวานเราต้องคุยกันจริงๆแล้ว ฉันรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเราแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่มั่นคง ฉันรู้ว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่เขาพูดต่อแต่เราจะหาทางออกด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันมองไปที่เขาน้ำตาไหลอาบแก้มฉันก็อยากเชื่อแบบนั้นแต่บางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างดีขึ้น ความเงียบปกคลุมทั้งห้องความรู้สึกที่เจ็บปวดและสับสนผสมปนเปกันจนแทบจะไม่สามารถแบ่งแยกได้ฉันและมากต่างรู้ดีว่าชีวิตของเรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไร คืนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและฉันก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงที่รออยู่ข้างหน้าแม้ว่ามันจะเจ็บปวดและทำลายล้างมากแค่ไหนก็ตาม ค่ำคืนนี้ในบ้านหลังเล็กที่แม่ริมเชียงใหม่ดูเงียบสงัดกว่าทุกครั้งน้ำหวานฉันเองกำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่างในห้องนอนของตัวเองผ้าม่านบางๆปลิวไหวจากลมเย็นที่พัดเข้ามาเสียงฝนโปรยปรายจากข้างนอกเหมือนจะกลบเสียงความคิดที่วุ่นวายในหัวฉันได้ดีแต่ใจกลับไม่สงบเลยสักนิด ต้นกล้าลูกชายวัย19 ปีของฉันเดินเข้ามาในห้องช้าๆเท้าเปล่ากระทบพื้นไม้เสียงนุ่มนวลเขาใส่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงขาสั้นธรรมดาแต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจและความวิตกกังวลที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนฉันมองเขาอย่างอ่อนโยนลูกเป็นอะไรหรือเปล่าฉันถามเสียงเบา เขาหลบสายตาก่อนจะนั่งลงข้างๆฉันบนเตียงแม่ครับผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรผมสับสนมากมันเหมือนกับว่าผมกำลังตกอยู่ในกับดักของความรู้สึกที่ไม่เข้าใจ ฉันจับมือเขาไว้แน่นบอกแม่ได้ทุกอย่างนะลูกแม่อยู่ตรงนี้เสมอ ต้นกล้าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจหนักๆแม่ผมรู้สึกว่าผมรักแม่มากกว่าที่ควรจะเป็นผมรู้ว่ามันผิดแต่ผมไม่สามารถหยุดความรู้สึกนี้ได้ คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงลึกลงไปในใจฉันความรู้สึกเจ็บปวดและสับสนปะปนกันจนแทบจะหายใจไม่ออกฉันมองลูกชายคนเดียวของฉันด้วยความรักและความหวังดีแต่ก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ลูกนี่เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยากมากแต่แม่เชื่อว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามมั่นคง ต้นกล้าเงยหน้าขึ้นมองฉันดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาผมกลัวว่าความรู้สึกนี้จะทำลายทุกอย่างผมไม่อยากทำให้แม่หรือพ่อเสียใจ ความเงียบปกคลุมห้องนั้นหลายสิ่งหลายอย่างไม่สามารถพูดออกมาได้ง่ายๆแต่ในใจฉันรู้ว่าชีวิตของเรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุด คืนที่เงียบสงัดนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดฉันน้ำหวานกับลูกชายของฉันต้นกล้าต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเราไปตลอดกาลแต่ฉันยังคงยืนหยัดและหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะสามารถหาทางผ่านความทุกข์นี้ไปด้วยกันได้ ค่ำคืนในบ้านหลังเล็กที่แม่ริมยังคงถูกปกคลุมด้วยความเงียบงันน้ำหวานฉันเองยังคงนั่งอยู่บนเตียงด้วยความรู้สึกหนักอึ้งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ต้นกล้าลูกชายวัย19 ปีของฉันยังคงนั่งอยู่ข้างๆด้วยท่าทางเงียบสงบแต่ภายในสายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความกังวลที่ลึกซึ้ง ทันใดนั้นเขาหันมามองฉันด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยน้ำตาแม่ครับผมรู้ว่าความรู้สึกของผมมันผิด แต่ผมไม่สามารถหยุดคิดถึงแม่ได้เลยมันเหมือนกับว่าหัวใจผมถูกจับอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหนี ฉันยกมือขึ้นลูบศีรษะเขาอย่างช้าๆลูกแม่เข้าใจความรู้สึกของลูกนะแต่เราต้องหาวิธีจัดการกับมันด้วยความระมัดระวัง ต้นกล้านิ่งไปสักครู่ก่อนจะพูดเสียงสั่นผมกลัวว่าความลับนี้จะทำลายครอบครัวเราผมไม่อยากให้พ่อรู้ไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวด ฉันถอนหายใจลึกๆพยายามรวบรวมสติเราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนี้ทำลายทุกอย่างเราจะหาทางแก้ไขไปด้วยกันแม่สัญญา เวลาผ่านไปช้าๆในความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจพูดออกมาได้ บรรยากาศในห้องนั้นเหมือนจะหนักอึ้งจนแทบจะหายใจไม่ออกแต่ในใจฉันก็เต็มไปด้วยความหวังเล็กๆว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ในขณะเดียวกันมาร์คสามีของฉันยังคงไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเขากลับจากการทำงานดึกและพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์กับฉันเหมือนเดิม แต่ฉันเองรู้สึกว่าเรากำลังห่างเหินกันมากขึ้นทุกวัน คืนหนึ่งขณะที่เรานั่งกินข้าวเย็นพร้อมกันฉันรู้สึกถึงสายตาของเขาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงและคำถามที่ไม่สามารถพูดออกมาได้น้ำหวานเราต้องคุยกันจริงๆแล้ว ฉันพยักหน้าอย่างเงียบๆรู้ดีว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง หลังจากนั้นการสนทนาระหว่างเราก็เริ่มขึ้นอย่างหนักหน่วง ความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจของฉันเริ่มเปิดเผยแต่ก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสนที่ฉันไม่พร้อมจะเผชิญ คืนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นและฉันรู้ว่าชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ในใจลึกๆฉันยังคงหวังว่าจะมีทางออกแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความท้าทายมากมายแค่ไหนก็ตาม ค่ำคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่คาดคิดยังคงตราตรึงอยู่ในใจของฉันน้ำหวานอายุ32ปีผู้หญิงธรรมดาที่เคยคิดว่าชีวิตจะดำเนินไปอย่างเรียบง่ายในบ้านหลังน้อยที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวงจรของความสับสนและความเจ็บปวดที่ไม่มีวันหลุดพ้น หลังจากคืนที่ต้นกล้าเปิดเผยความรู้สึกที่ลึกซึ้งและซับซ้อนนั้นฉันไม่อาจหลับตาลงด้วยความคิดวงเวียนอยู่ในหัวใจของฉันเต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัวฉันนั่งอยู่บนเตียงมองออกไปนอกหน้าต่างที่แสงจันทร์สาดส่องผ่านเมฆหนาอย่างอ่อนโยนแต่ในใจกลับมืดมนและว่างเปล่า ฉันคิดถึงมาร์คสามีของฉันที่กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยความไม่รู้เขายังคงทำงานหนักพยายามรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเราให้เหมือนเดิม แต่ฉันรู้ดีว่าเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป ฉันพยายามหาคำตอบในใจว่าเราจะเริ่มต้นใหม่อย่างไรจะซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่กำลังสั่นคลอนนี้ได้อย่างไรแต่คำตอบกลับยิ่งทำให้ฉันรู้สึกสับสนมากขึ้น ต้นกล้าลูกชายของฉันแม้จะพยายามแสร้งทำเป็นปกติแต่ฉันสัมผัสได้ถึงความเศร้าและความหวาดกลัวในสายตาของเขาทุกครั้งที่เขามองมาที่ฉันมันเหมือนกับว่าเขากำลังขอความช่วยเหลือที่ฉันไม่รู้จะให้ได้อย่างไร ฉันรู้ว่าชีวิตของเรากำลังเปลี่ยนไปและไม่มีทางหวนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก แต่ในใจลึกๆฉันก็ยังคงหวังว่าวันหนึ่งเราจะผ่านพ้นความมืดนี้ไปด้วยกัน คืนหนึ่งฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นมองดูรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวความทรงจำในอดีตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขย้อนกลับมาอย่างเจ็บปวดฉันรู้สึกถึงความสูญเสียและความไม่แน่ใจในอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า แต่ในความมืดมิดนั้นก็ยังมีแสงเล็กๆที่ไม่เคยดับมอดนั่นคือความหวังความรักและความผูกพันที่ยังคงอยู่แม้ว่าจะถูกทดสอบด้วยความยากลำบากมากมายก็ตาม ฉันน้ำหวานจะต้องเข้มแข็งเพื่อครอบครัวเพื่อความรักและเพื่อความจริงที่ฉันไม่อาจปฏิเสธได้แม้ว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเจ็บปวดแต่ฉันก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปตลอดกาล คืนหนึ่งที่บ้านหลังเล็กในแม่ริมเริ่มต้นด้วยความเงียบสงัดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนน้ำหวานฉันเองยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวในห้องครัวใบหน้าของฉันเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความสับสนที่หนักอึ้งมากขึ้นทุกทีเสียงฝนหยดลงที่กระจกบานหน้าต่างเหมือนจะสะท้อนความว้าวุ่นในใจฉันได้อย่างชัดเจน จู่ๆประตูห้องครัวเปิดออกช้าๆและต้นกล้าลูกชายของฉันเดินเข้ามาอย่างระมัดระวังใบหน้าของเขาเปื้อนรอยเหงื่อและความวิตกกังวลที่ไม่สามารถปิดบังได้เขาสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าอ่อนกับกางเกงยีนขาสั้นท่าทางของเขาดูเหมือนคนที่กำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างภายในใจที่หนักหน่วง แม่ครับเสียงเขาเบาและสั่นคลอนจนฉันต้องหยุดคิดผมมีเรื่องจะบอกแม่เรื่องสำคัญมาก ฉันวางถ้วยชาที่อยู่ในมือแล้วหันไปมองเขาอย่างตั้งใจบอกแม่มาเถอะลูกไม่ว่าจะเรื่องอะไรแม่จะฟัง ต้นกล้าหายใจเข้าลึกพยายามรวบรวมความกล้าแม่เรื่องที่ผมพูดกับแม่เมื่อคืนมันยังไม่ใช่ทั้งหมดยังมีสิ่งที่ผมเก็บไว้ในใจมานานผมกลัวว่ามันจะทำลายทุกอย่างที่เรามี ใจฉันเต้นแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดที่คืบคลานเข้ามา มันเหมือนกับคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังจะถาโถมเข้ามาในชีวิตของฉันโดยไม่ทันตั้งตัว บอกแม่มาเถอะลูกไม่ต้องกลัวฉันพูดด้วยเสียงอ่อนโยนมากที่สุด ต้นกล้าหลุบตาลงก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความหวังแม่ผมรู้สึกมากกว่าคำว่ารักที่ผมเคยรู้จักผมรู้สึกว่าผมตกหลุมรักแม่จริงๆและผมไม่สามารถควบคุมความรู้สึกนี้ได้ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจฉันฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนและเวลาหยุดนิ่งความรู้สึกหลากหลายปะปนกันในอกทั้งความเจ็บปวดความสับสนและความหวาดกลัวที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อน น้ำหวานฉันพูดด้วยเสียงที่แทบจะไม่ใช่เสียงตัวเองนี่มัน เป็นไปไม่ได้ลูกคือลูกของแม่ ต้นกล้าพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มผมรู้แต่ความรู้สึกนี้มันอยู่ในใจผมมานานแล้วผมทรมานและสับสนจนแทบจะทนไม่ไหว ฉันมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดลูกเราต้องหาทางออกให้กับเรื่องนี้แม่จะไม่ปล่อยให้มันทำลายครอบครัวของเรา แต่ลึกๆในใจฉันรู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเกินกว่าจะรับมือได้ง่ายๆคืนที่แสนสงบกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ซ่อนเร้นและความจริงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหมดไปตลอดกาลฉันรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความยากลำบากและความเจ็บปวดแต่ฉันก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมันเพื่อครอบครัวและความรักที่ยังเหลืออยู่ในใจของฉัน ค่ำคืนที่แม่ริมยังคงมืดมิดและเงียบสงัดน้ำหวานฉันเองยังคงนั่งอยู่ในห้องนอนที่แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาอย่างอ่อนโยนแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความสับสนที่ไม่อาจบรรยายได้ หลังจากที่ต้นกล้าเปิดเผยความรู้สึกที่ลึกซึ้งและซับซ้อนนั้นฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของฉันถูกโยนทิ้งลงในพายุที่ไม่มีวันสงบความรักความเจ็บปวดและความผิดหวังปะปนกันจนแทบจะไม่สามารถแยกแยะได้ ต้นกล้ายังคงนั่งอยู่ข้างๆฉันมือของเขาสัมผัสมือฉันอย่างอ่อนโยนแต่ความรู้สึกในดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัวแม่ครับผมรู้ว่าความรู้สึกนี้มันผิด แต่ผมไม่สามารถหยุดคิดถึงแม่ได้เลยมันเหมือนกับว่าหัวใจผมถูกจับอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหนี ฉันพยายามรวบรวมความกล้าลูกแม่เข้าใจความรู้สึกของลูกนะแต่เราต้องหาทางจัดการกับมันด้วยความระมัดระวังและความเคารพต่อตัวเองและคนอื่น ต้นกล้าหลุบตาลงผมกลัวว่าความลับนี้จะทำลายครอบครัวเราผมไม่อยากให้พ่อรู้ไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวด ฉันลูบศีรษะเขาอย่างช้าๆเราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนี้ทำลายทุกอย่างเราจะหาทางแก้ไขไปด้วยกันแม่สัญญา แต่ในใจฉันรู้ดีว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปและไม่มีทางหวนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงและทุกก้าวที่เราเดินไปข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความไม่แน่นอน คืนหนึ่งมากสามีของฉันกลับบ้านดึกเขาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นด้วยใบหน้าที่เหนื่อยล้าและดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวลน้ำหวานเราต้องคุยกันจริงๆแล้วเขาพูดเสียงหนัก ฉันรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่มั่นคงฉันก็รู้ แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไง เสียงของเขาอ่อนลงเราจะผ่านมันไปด้วยกันแต่มันต้องเริ่มจากความจริง ความเงียบครอบคลุมทั้งห้องบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัวแต่ในใจลึกๆฉันรู้ว่านี่คือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นจะทดสอบความเข้มแข็งของครอบครัวเราอย่างแท้จริง ค่ำคืนที่แม่ริมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงน้ำหวานฉันเองยังคงนั่งอยู่ในห้องนอนที่แสงจันทร์ส่องผ่านเข้ามาอย่างอ่อนโยนแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายได้ ต้นกล้าลูกชายวัย19 ปีของฉันยังคงนั่งอยู่ข้างๆมือของเขาสัมผัสมือฉันอย่างอ่อนโยนแต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัวแม่ครับผมรู้ว่าความรู้สึกนี้มันผิด แต่ผมไม่สามารถหยุดคิดถึงแม่ได้เลยมันเหมือนกับว่าหัวใจผมถูกจับอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหนี ฉันพยายามรวบรวมความกล้าลูกแม่เข้าใจความรู้สึกของลูกนะแต่เราต้องหาทางจัดการกับมันด้วยความระมัดระวังและความเคารพต่อตัวเองและคนอื่น ต้นกล้าหลุบตาลงผมกลัวว่าความลับนี้จะทำลายครอบครัวเราผมไม่อยากให้พ่อรู้ไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวด ฉันลูบศีรษะเขาอย่างช้าๆเราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนี้ทำลายทุกอย่างเราจะหาทางแก้ไขไปด้วยกันแม่สัญญา แต่ในใจฉันรู้ดีว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปและไม่มีทางหวนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงและทุกก้าวที่เราเดินไปข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความไม่แน่นอน คืนหนึ่งมากสามีของฉันกลับบ้านดึกเขาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นด้วยใบหน้าที่เหนื่อยล้าและดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวลน้ำหวานเราต้องคุยกันจริงๆแล้วเขาพูดเสียงหนัก ฉันรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่มั่นคงฉันก็รู้ แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไง เสียงของเขาอ่อนลงเราจะผ่านมันไปด้วยกันแต่มันต้องเริ่มจากความจริง ความเงียบครอบคลุมทั้งห้องบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัวแต่ในใจลึกๆฉันรู้ว่านี่คือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นจะทดสอบความเข้มแข็งของครอบครัวเราอย่างแท้จริง ค่ำคืนสุดท้ายที่ทุกอย่างสั่นคลอนจนแทบจะล่มสลายน้ำหวานฉันผู้หญิงธรรมดาที่เคยมีชีวิตสงบสุขในบ้านเล็กๆที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืดมนและไม่แน่นอน หลังจากความจริงเปิดเผยและความสัมพันธ์ของเราถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงมากสามีของฉันรู้เรื่องราวทั้งหมดและความเจ็บปวดในสายตาของเขาไม่อาจปกปิดได้เขาเดินออกไปจากบ้านด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจขณะที่ต้นกล้าลูกชายของฉันเลือกที่จะออกจากบ้านไปเพื่อหนีความจริงที่หนักอึ้งนี้ ฉันเหลือเพียงลำพังกับความทรงจำที่เจ็บปวดแต่ก็ยังมีความหวังเล็กๆที่เบ่งบานในใจแม้ทุกอย่างจะพังทลายแต่ฉันรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ฉันต้องก้าวเดิน คืนที่แสนวุ่นวายกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้ฉันรู้จักความเข้มแข็งความรักที่แท้จริงและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงแม้จะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม ฉันน้ำหวานจะไม่ยอมแพ้ฉันจะเดินหน้าต่อไปแม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่แน่นอนและเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ฉันเชื่อว่าความรักและความจริงจะนำทางฉันไปสู่แสงสว่างในที่สุด และในความเงียบของค่ำคืนนี้ฉันรู้สึกได้ถึงเสียงกระซิบของความหวังที่ยังไม่จางหายเรื่องราวของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีความลับและบททดสอบอีกมากมายที่รอให้ฉันค้นพบและเผชิญหน้า นี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของฉันและฉันพร้อมจะเดินทางต่อไปแม้จะต้องเผชิญกับความมืดมิดและความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า